เราเก็บภาพบรรยากาศการไปเที่ยวเมือง Dalarna ซึ่ง Dalarna เนี่ยเป็นภูมิภาคหนึ่งของสวีเดนนะ ซึ่งภูมิภาคนี้ใหญ่มาก แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจหลาย ๆ ที่หลาย ๆ แห่งเลยนะ ทริปนี้เรามากันแค่ 2 คืน 3 วัน แต่ว่าเที่ยวจัดหนักจัดเต็มมาก ใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะ สามารถขับรถมาเที่ยวตามเราได้เลยนะ เพราะว่าทริปนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมาแค่ไม่กี่วัน แต่ว่าเราไปแลนด์มาร์คหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสระมรกตที่เห็นอยู่ตรงนี้
ถ้า
พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ นี่มาอยู่ที่แมคโดนัลล์สาขาไหนไม่รู้ <laughs> มาพักเติมพลังที่แมคโดนัลล์เพราะว่าลีโอกับนอยไม่ได้กินข้าวเลย อ๋อ dip dip น่ากินมากเลย
Dip dip.
สิ่งหนึ่งที่คุณต้องเตรียมมาเลยนะคะ เวลาคุณมาต่างจังหวัดของสวีเดนช่วงซัมเมอร์ช่วงที่มันฝนเพิ่งตกเนี่ย คือยากันยุงดูยุงประเทศนี้ก่อน อะไรจะตัวใหญ่ขนาดนั้นนะดูสิแล้วกัดเจ็บมาก จากการเดินทางอันแสนยาวนานกี่ชั่วโมง3 ชั่วโมงปะเราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าจะมารีวิวโรงแรมให้ดูตอนนี้ขอตัวไป เปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลูกก่อนแล้วอาบน้ำพรุ่งนี้มาเจอกันค่ะ บอกว่าช่วงนี้มันเริ่มมีแสงเหนือแล้วนะ เราขึ้นมาเหนือสต็อกโฮล์มประมาณ 3 ชั่วโมง เรามาดูกันว่า weekend นี้เนี่ยค่า KP ของแสงเหนือมันจะขึ้นไหมถ้าขึ้น จะถ่ายรูปมาฝากแน่นอน ไปละ Good night. Good morning เรามาถึงที่โรงแรมเมื่อคืนแล้วนะคะ เราก็ได้มานอนหนึ่งคืนแล้วเมื่อคืนก็คือรู้สึกว่า เหนื่อยมากกับการเดินทาง แต่ดูนี่วิวค่ะ เป็นวิวจากห้องนอนของเราเลยนะ นี่และที่เห็นตรงนั้นก็คือว่าเป็น lake หรือทะเลสาบที่เรียกว่า Siljan ใช่ไหมเลียว
อืม
สวยมาก เดี๋ยวนี้จะพาทุกคนไป adventure กันไปที่ไหนกันบ้าง ติดตามชมได้เลยไปกินอาหารเช้ากันก่อนปะ เรากำลังจะเดินไปที่Naturum นะคะ ที่ Dalarna นะทุกคน ประมาณ 300 เมตรจากโรงแรมไปนะ แล้วทุกคนคิดว่าถ้ามากับเด็กๆเนี่ยมันจะถึงกี่ชั่วโมง <laughs> ดูสิ เดินโต๊ะแตะโต๊ะแตะโต๊ะแตะตามกันมา ตรงนี้ทุกคนมันเป็น stuga ให้เช่านะคะ หรือเป็นกระท่อมให้เช่านะ เราสามารถมาเช่าได้เลยนะ1อาทิตย์เลยตรงนี้นะ แล้วช่วงนี้นะคะ ช่วง winter ก็จะมีแบบมีแสงเหนือมีชีวิต <laughs> แม่นะทุกคน มันก็จะมีเสียงซาวแท็กที่แทรกขึ้นมา ป้าจันเก็บให้นะ โนเก็บเองเลยเหรอ ตายแล้วลูกหนูมาเก็บเองเลยที่พลอกกระบูแบคเวล มาถึงแล้วค่ะ นี่ที่เขาไว้ดูพวกดูนกดูนกชมไม้อะนะ อ่ะ เดินเข้าไป คลิปนี้ก็จะไม่ค่อยได้เห็นดิฉันอีกตามเคยนะคะ เพราะว่าเป็นตากล้องแล้วก็รับบทนางแบบค่ะ ธรรมชาติที่นี่สวยมากทุกคนอยากให้ลองมาอีกทีหนึ่งช่วง winter การจัดแสดงความรู้ต่างๆ เรื่องสัตว์เรื่องพันไม้ของที่นี่นะเขาทำดีมากเลยเนาะเวลาเขาทำอะไรอย่างเงี้ย อ๋อนี่ไงต้นนี้ไงที่เราจะที่บอกเป็นต้นไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอ่ะต้นนี้อันนี้สตาร์ฟไว้อ่ะสุดยอดเลยอ่ะตัวใหญ่มากเลยทุกคนดูเทียบกับคน ถ้ามันชนดิฉันนะคะ ดิฉันจะสภาพยังไงแล้วที่ถ้าชนรถก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะว่ามันจะแบบ ไปดีกว่ากลัว Dalahästen
มาถึงที่ Siljansnäs ก็ต้องเล่าเรื่องทะเลสาบซีเลียนเนาะ เพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อ 377 ล้านปีก่อนนะ บริเวณรอบๆทะเลสาบเนี่ยนะต้องเผชิญกับผลกระทบจากอุกกาบาตครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของยุโรปเลยนะ เมื่อก้อนหินอวกาศขนาดใหญ่พุ่งชนแล้วก็ทำลายล้างสิ่งมีชีวิตทั้งหมด และสร้างวงแหวนยาวกว่า 75 กิโลเมตร จึงทำให้ทะเลสาบซีเลียนเนี่ยมีความลึกสูงสุดอยู่ที่ 134 เมตร และทะเลสาบซีเลียนเนี่ยก็ยังเป็น geopark ที่มีคุณค่าทางธรณีวิทยาที่เป็นเอกลักษณ์แห่งหนึ่งของโลกด้วยนะ
Now we going up, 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 up. คนนึกภาพมาที่นี่นะ ตอนที่มีแสงเหนือนะ มันจะกลางกระบาลเราแค่ไหนเนาะ โอ้ มันจะเป๊ะปังปุริเย่มากเลยนะ มันดี มันวิวดีมาก แล้วตรงเนี้ยกลางคืนคือมืดด้วยเนาะ มันเพราะมันอยู่ในป่า คือมันจะถ่ายแสงเหนือได้ปังมากเลยอ่ะ นี่เพราะเขาบอกอยู่ว่ามันมีแสงเหนือนะคะ นี่เขาบอกว่ามีแสงเหนือลงมานะทุกคน รอฟ้าเปิดดูสิว่าวันนี้จะได้เจอแสงเหนือไหมนะ ไม่สามารถหาคำบรรยายได้เลย ในวิดีโอยังไงก็ไม่สวยเท่าของจริง เพราะว่าความลึกความกว้างความเล่นแสง เล่นอะไรมันดีมาก ไปค่ะทุกคน
You don't have to put coins in this.
Alright.
You just let
<laughs> 50% ลงมาตรงนี้เขาก็มีของขายด้วยนะทุกคนมีทั้งตุ๊กตา มีทั้งหนังสือที่มันเป็นให้ลูกกดได้แบบเนี้ย150ปิ้ง มันมีหลายที่เลยนะทุกคน Naturum ที่เป็นแบบนี้อ่ะ
Det ska ju mycket, mycket till för
Import socker socker มากินในป่าที่ Dalarna เลยนะทุกคน เรามาดูกันว่ามันจะอยู่เป็นชิ้นเป็นอันกันหรือเปล่านะ ว้าว ว้ายกินได้อยู่ว้ายแต่ว่าคาราเมลมันออกมาแล้ว ตอนนี้เรามาจอดอยู่ที่ Leksand knäckebröd นะคะใครที่อยู่ที่สวีเดนก็น่าจะรู้ดีว่า knäckebröd ของ Leksand เนี่ยดังมากเลยนะ เราจะพาทุกคนมาซื้อกันนะคะ นี่ไง knäckebröd ของ Leksand เป็นขนมปังกรอบๆแบบนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วแหละเนาะ เรื่องราวและประวัติศาสตร์ของ Leksand knäckebröd นะคะ เริ่มต้นขึ้นในปีคริสตศักราช 1920 นะคะ เมื่อผู้ก่อตั้งคุณจูนโอลาฟ แล้วก็คุณแอนนาโอลสันเนี่ยกลายเป็นคนทำขนมปังในหมู่บ้าน และรับหน้าที่จัดหาขนมปังให้กับครอบครัวอื่นทั้งหมดในหมู่บ้านด้วยนะ ในสมัยก่อนก็จะเป็นการผลิตแบบ manual ทั้งหมดเลยก็คือใช้มือนวดนั่นเองเนาะแต่ว่าเพื่อให้การทำงานมันง่ายขึ้นนะคุณลูกชายของคนทำขนมปังคุณมาร์ตินก็เลยได้สร้างเครื่องจักรที่สามารถนวดแป้งได้นะ หลังจากนั้นก็เลยเปิดเป็นร้านเบเกอรี่นะคะ เริ่มขายขนมปังให้กับโรงแรมแล้วก็ที่พักในบริเวณนั้นนะ ปัจจุบันเนี่ยทางบริษัทก็เลยได้มุ่งเน้นขายไปขนมปังแบบเดียวก็คือเป็นขนมปังแครกเกอร์แผ่นใหญ่ที่เราเห็นมาปัจจุบันนะจนปัจจุบันก็เลยเป็นขนมที่กินอย่างแพร่หลายไปทั่วสวีเดนเลย Leo, why are you buying that one? Can you explain what's special?
These are like different flavors.
Okay.
Limited edition knäckebröd.
อ๋อ limited ให้คุณผู้ชายเขาช็อปไปนะคะดูก่อน Knäckebröd ครับ
Jessica.
Inte slicka. โอ้โอ้เขาบอกถ้าเป็น andra sortering จะราคาถูก เดินเข้ามา
4 kilos 100.
ว้าว เท่าไหร่นะ 4 กิโล100 โครเนอร์เหรอ แต่เดินเข้ามาหอมกลิ่น knäckebröd มากเลยอ่ะ อันนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ย น้อยกลามาละ เมื่อนึกถึงของที่ระลึกของสวีเดนคนส่วนใหญ่ก็คงจะนึกถึงม้าไม้แดงนี้ใช่ไหมหรือที่คนสวีเดนเรียกว่า Dalahäst ซึ่งถูกผลิตขึ้นครั้งแรกเมื่อปีคศ
1600 ทางภาคกลางของสวีเดนนะคะ โดยเฉพาะเมือง Dalarna เมืองที่เราอยู่ตรงนี้นี่เอง หลังจากนั้นรูปทรงลักษณะและสีสันของไม้ก็ได้ถูกพัฒนาขึ้นตามลำดับนะทำให้จากเดิมที่เคยผลิตขึ้นเพื่อเป็นของเล่นให้กับเด็กๆ ปัจจุบันก็เลยกลายเป็นของสะสมที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และเป็นของที่ระลึกที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ต้องหาซื้อเมื่อมาเที่ยวสวีเดน เพราะเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของประเทศสวีเดนนั่นเอง ในสมัยก่อนเนี่ยม้ามีสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง ซื่อสัตย์แล้วก็กล้าหาญมีศักดิ์ศรีและมีความใกล้ชิดกับคนสมัยก่อนมาก โดยช่วงประมาณปีคศ 1600 นายพรานสวีเดนก็จะใช้เวลาว่างจากการทำงานในป่ามาแกะสลักของเล่นที่เป็นรูปม้าให้กับเด็กๆนะ และต่อมาเมื่อปีคศ 1800 ก็ได้มีการเริ่มวาดรูปดอกกุหลาบ ซึ่งดัดแปลงมาจากภาพวาดสไตล์เคอร์บิสนะ ซึ่งเป็นภาพวาดที่มีลักษณะเฉพาะและมีชื่อเสียงของเมือง Dalarna บนม้าไม้เพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ และในปี 1922 เนี่ยก็เลยได้ผลิตม้าไม้ตามแบบด้วยการใช้เลื่อยแทนการสลักมือนะ และก็ตั้งแต่นั้นต้นมาเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาขึ้นตามลำดับจนเป็นม้าไม้ที่เราเห็นณปัจจุบันค่ะ โอ้ ป๊าป๊าซื้อเยอะเลยซื้อไปฝากโมโมใช่ไหม เนยได้หนังสือสองเล่มวันนี้เนยเอาไปเที่ยวมาเนยเอาได้Dalahäst กับหนังสือที่เป็นนกที่เนยเอาไป Naturum มานะคะ ก็ไปซื้อหนังสือนกมาว่านก นี่ จิ๊บจิ๊บว้าว ทุกคนดูวิวตอนเย็นสิมันดีมากเลยอะมันเห็น lake มันเห็นภูเขา มันเห็นแบบ oh my god นึกว่าโรงแรมระดับแบบคืนละหลายแสนโครนะดูเซ วันนี้เรามากินอาหารเย็นกันนะคะ ในโรงแรม Siljansnäs hotel นะ ก็จะมีเมนูประมาณนี้เลยนะ ก็ราคาไม่แพงนะคะทุกคน ถ้าใครลองมาพักที่นี่ก็ลองสั่งอาหารที่นี่ได้นะคะ
On there or Finland.
จิ๊บจิ๊บไหมครับ
No, I'm not just on holiday. But later.
ว้าว
เราก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมขับรถกลับสต็อกโฮล์มแล้วก็ไม่ได้ถ่ายห้องที่เราพักให้ทุกคนดูเลยนะ เดี๋ยวมาดูห้องพักตอนที่เราเก็บของเสร็จแล้วแล้วกันเนาะเพราะผมอะไรมันอาจจะยับนิดนึงนะคะ เพราะว่าโหเมื่อตอนที่เรามาเนี่ย ถึงตอนประมาณ 4-5 ทุ่มเนาะก็เหนื่อยก็เลยไม่มีเวลาถ่ายห้องให้ดูนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะมาที่ Siljansnäs นะคะ ก็มาพัก Siljansnäs hotel ได้นะ วิวสวยมากทุกคนอันนี้คือวิวจากห้องนอนนะคะ มาทัวร์ห้องกัน นี่เปิดประตูห้องแล้วมาก็จะเจอหน้าต่างบานใหญ่มากเลย หันมาฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะทุกคน แล้วนี่เป็นห้องนะคะ ห้องกว้างใหญ่อยู่นะทุกคน แล้วก็มีโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยให้กับคุณผู้หญิงที่จะแต่งหน้าแต่งตัวนะ แล้วก็เตียงนุ่มมากหมอนนุ่มมาก นี่เป็นรูปถ่ายจากศิลปินที่อยู่เมืองนี้ด้วยนะ เขาก็สนับสนุน local เต็มที่เลยนะ และนี่ก็คือวิว100 ล้านของเราค่ะ จริงๆมีสระว่ายน้ำด้วยนะ แต่ว่าอากาศมันเริ่มเย็นแล้วน้ำก็คงน่าจะเย็นน่าดู เราแวะมาที่ Leksand
Leksand.
พูดผิดแล้ว เราแวะมาที่ Leksand knäckebröd again นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบอกคุณย่าทวดไปเมื่อเช้าว่า มันถูกมากอะไรนะ andra sortering อ่ะ คือกล่องหนึ่งมันแค่ประมาณ100โคนใช่ปะคุณทวดก็เลยบอกว่า
อืม
โอเค ซื้อมาให้ก็ได้นะคะลีโอบอกว่าทุกบ้านเนี่ย ประมาณ 80%ของบ้านของคนสวีเดนมี knäckebröd อยู่ในบ้าน ไม่ใช่บ้านเราแล้วหนึ่งเพราะว่าบ้านเราไม่กิน knäckebröd I คิดว่ากล่องมันสวยมากเลยกล่องที่ใส่ knäckebröd อ่ะอันนี้มันเป็นกล่องที่แบบใครจะกินเป็นชิ้นๆแบบสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย มันก็จะมีรูปแบบนี้อยู่นะ
ช่วยให้มอมไหม ชอบ knäckebröd มาก
อ๋อโอเค I เห็นว่ามีลายอื่นด้วยนะสีขาวเอาเมื่อวานมาก็ไม่ได้ดู
Rectangle. Yeah.
อ๋อมันมีพวกสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม แบบนี้
Different shape. And then
แล้วก็มีแผ่นแบนๆแบบนี้อ๋อแล้วก็มีมินิแต่เราเห็นก็เป็นคลาสสิกก็ต้องเป็นกลมๆนะ But I think this heart color is really nice แพงมากนะทุกคนตัวหนึ่งเนี่ย เป็นพันนะ ตัวนี้เท่าไหร่ Oh my god ตัวนี้แบบนี้
อืม
5,000โครเนอร์
อืม
สมัยก่อนปะถ้าแบบทำเองแล้วก็ใส่อย่างเงี้ย คือมันจะอยู่ได้นานมาก นี่เป็นผมว่าทำไมมันถึงมีรูตรงกลางอะเนาะ แล้วลายที่เห็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนมันก็มาจากที่ทำเหล่านี้นี่เองนะ เห็นปะเป็นแผ่นกลมๆ
กว่า Sometimes andra sorteringen อร่อยกว่า
ทำไมอะ
Well, it's a bit extra burnt and it's more flavorful maybe.
อ๋อเอาไหนอะทำไมไม่เหมือนกันนะ
อืมไม่เหมือนกัน
สีแดง
เอานั่นธรรมดา
อันนี้นะ โอ้ให้มามายกได้อยู่แล้ว เราหญิงแกร่งอโยธยาอยู่แล้ว นี่เป็น knäckebröd สำหรับอาหารที่เป็นของสัตว์นะ กล่องหนึ่ง45 คน เหมือนเป็นเศษอะไรอย่างเงี้ย ลองไปซื้อดูถ้าใครมีพวกมีม้ามีเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยไปอันนี้ตัวหนึ่งแพงมากเป็นตัวเป็นพันนะทุกคนเป็นไม้เขาห้ามจับเล่นนะตัวใหญ่ข้างบนนี้น่าจะมีสัก4-5 พันนะ เสร็จแล้วค่ะ Next station on the way back to Stockholm is the old mine that filled with water. สวยหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ก็ไม่เคยไปเหมือนกันแต่ว่าอยู่ใน Google ก็คือทางผ่านค่ะ ไป
Mama.
ครับ ตอนนี้เรามาหยุดอยู่ที่ Silver
Östra Silvbergs gruva.
อันนี้ก็เป็นที่ที่เขาทำไมหรือเป็นเหมือง Silver เป็นเหมืองทองเงิน เป็นเหมืองเงินแรกๆของสวีเดนเลยนะ เขาทำเหมืองเนี่ยตั้งแต่ปี 1400 นะคะ ตรงนี้โนเอลต้องระวังเพราะว่าโนเอลลงเดินไม่ได้เลยทุกคนมันสวยมาก เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะคะไปดูกันว่าสระน้ำมันจะมรกตหรือเปล่าเห็นอยู่ไกลๆมันก็เป็นสีฟ้าสีเขียวอยู่นะโอ้โหมันสีเขียวเลยอะทุกคน อันนี้ไม่ได้เกลี่ยสีเกลี่ยอะไรนะ ว้าว นี่ทุกคนที่เห็นเป็นสีเขียวๆสีฟ้าๆนี้ก็คือว่าเป็นเหมืองของการทำขุดเงินเนาะ และที่เห็นอย่างนี้นะคะทุกคน มัน deep แบบ100 เมตรลงไปเลยนะ คือแบบ <laughs> ถ้าว่ายน้ำไม่เป็นแล้วไปกระโดดจากตรงนี้ลงไปนะก็คือบาย หินที่ขุดขึ้นมาไว้ตรงนี้เหรอ That's my guess. Egg เหรอลูกเหมือน egg เหรอ <laughs> รูปทรงบอกว่า egg
Här. In this location.
นี่มาถึงแล้วนะคะ The world biggest Dalarna Häst ลอดใต้ท้องม้าก่อน <laughs> โชคดีไหมวะ เออโนอาตัวอะไรเนี่ย นี่เป็นม้าที่เราซื้อให้โนเอลตอนที่ไปที่ Leksand
Mm.
knäckebrödsfabrik เนาะ
Mm.
เหมือนกันปะไหนดูซิให้มาม่าดูซิเหมือนกันไหมลายเหมือนกันไหมคล้ายๆนะ เออ คล้ายๆ จบไปแล้วกับทริปมาเที่ยว Dalarna ครั้งนี้ของเรา 2 คืน 3 วัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องทางที่คุณเห็นคลิปนี้ด้วยนะ ทริปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ รอติดตามชมได้เลยค่ะ